กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Little Nightmare นะครับ เกมนี้ part ที่เท่าไหร่แล้ววะ3ป่ะจำไม่ได้นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Little Nightmare อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้ยรองเท้าเต็มเลยเราจะต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับผมนะฮะเหนื่อยเหลือเกิน แต่ละภาคเนี่ย ปริศนาเริ่มยากเลยเดี๋ยวอะไร มาถึงก็เอาเลยเหรอเดี๋ยวอะไรอะ อะไรอะนะครับ part ที่แล้วหนีลุงมาได้นะฮะ ลุงตาบอดใช่จำได้แล้วลุงตาบอดโดดข้ามกระเป๋าก่อนมีตัวอะไร ลุงตาบอดนะครับ กระเป๋าพวกนี้มันอะไรกันเนี่ยเปิดได้ไหมนะเปิดไม่ได้ แล้วต่อไปกูต้องไปไหนอะครับ นู่นเลยยาวเลยเหรอเราต้องไปหากระเป๋าด้วยทันนะฮะ ทันไหมวะ ไป โอ้ ลีฟักกิ้งจิต เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันมันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับเนี่ย What the fuck What the fuck อะไรครับเนี่ยมีหม้อรองน้ำ เรามากับน้องหัวถุงนะครับลืมบอกเปลี่ยนหัวละ น้องหัวถุง เสียงอะไร ประตูปิดเหรอครับ เราอยู่ในเรือนะเนี่ย ใช่ไหม ผมดูจากสภาพโอ้โอ้โอ้ โอ้ลุงลุง ลุงก้มลุงลุงมาอีกแล้วลุงมาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวลุงอ้าว ลุงจะมาให้ได้เลยใช่ไหมล่ะ ลุง แอบก่อนครับ แอบก่อนครับ ลุงตาบอด ลุงเป็นคนตาบอด โอ้โหเห็นชัดมากตอนนี้กดปุ่มให้ด้วย กดลิฟต์หาอยู่ ลุง ไม่ต้องจับคำ ไม่ต้องคำ ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วครับ โดนแน่เลยกู อย่าเอ้ย ดูหน้าดิ เฮ้ย โอ้โหน้องหัวแหลมช่วยเราไว้แต่เดินในไม้เสียงมันดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตฮะลุงหูดี ลุงเขาหูดีไปหน่อย เสียดายจริงอันนี้อะไรครับ กระป๋อง ถือไปด้วยเผื่อโยนล่อโยนล่อ เผื่อโยนล่ออุ้ยมีลิงตรงนี้ครับ ห้องนี้มันคุ้นจัง เฮ้ย ดันกล่อง ออกไป ออกไป โอ้โห ข้างใต้นี้มีอะไรครับผม ไม่หลุดเลาะสายตาผมไปได้หรอก นะครับ มีน้องหัวแหลมอยู่ข้างบนนั่นน่ะ เรากระโดดขึ้นไปไม่ได้อ่ะ โอเคปีนได้ครับ อุ้ย อะไรครับเนี่ย น้องหัวแหลมมีลิงอยู่ตรงนั้นด้วย ลุงทำอะไรครับน่ะ ทางนี้จะไม่ใช่ครับ มันต้องไปข้างในนู่น ลุงทำอะไรอ่ะอยากรู้จัง ขึ้นยังไงครับขึ้นนี้ป่ะ ขึ้นไม่ได้โอ้ยนี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นอะไรสักอย่าง ผมเห็นอะไรบางอย่างทุกคนผมไปโยนให้ทุกคนได้เห็นตรงนี้และอยากเห็นปฏิกิริยาอยู่เอา ลุงไปนู่นแล้วครับ ทำให้เราได้รู้ว่าตรงนี้มีลิง ปีนตรงนี้เปล่าเฮ้ย ตรงนี้ขึ้นได้จำไว้ตรงนี้ขึ้นได้ แต่เหมือนลุงจะเห็น ลุงขาสั้นจัง ลุงขาสั้นจัง ไปครับลุงมาห้องนี้แล้ว เอาแล้วครับลุงมาห้องนี้แล้ว ลุงมาแล้ว สวยงาม เราจะล่อลุงล่อลุง ล่อลุง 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 เออ เอ้ยไอ้เหี้ยเดินดุนไม้นี่หว่าลืมไป เราต้องขึ้นตรงนี้เดี๋ยวรอลุงก่อนนะ รอลุงไปก่อนนะทุกคน ถ้าเดินบนผ้าลุงจะไม่ได้ยินนะ แต่ถ้าเดินบนไม้ลุงจะได้ยิน นะครับนี่เป็นผ้าลุงไม่ได้ยิน ถ้าเราล่อไปฝั่งนู้นแล้วเราก็วิ่งไป ไปแล้วผมเห็นตัวตลกฝั่งนู้น เอาไปเลย ลุงไปก็ขึ้นได้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ลง โอ้โห ไปให้ไกลที่สุด ไปให้สุดขอบฟ้า อ๋อนี่เดินผ่านได้ก็ไม่บอกผมก็นึกว่ามันจะล้มมาดิ ปีนได้ไหม ปีนได้แล้วครับทุกคนเฮ้ย ไอชิปเป่ง เอา แล้วมันกูจะไปยังไงให้ทันนะ ลง มันจะก้าวร้าวเลยนะ ลุงจะยอมให้ผมไปดีๆไหม ยอมเถอะ ยังจะรู้อีกเหรอ ไปนู่น ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับตอนนี้ทันตอนนี้ทันอันนี้ทันอยู่อันนี้ทันอยู่ลุงไปไกลอยู่อันนี้ทันอยู่อันนี้ทันอยู่ อ่ะ ลุงไปไหนอะ ลุงไปไหนแล้วทุกคน ลุงไปไหนก็ไม่รู้ลุงไปไหนก็ไม่รู้ ปล่อยลุงไปที่ของลุงเราก็ไปที่ของเราดีกว่านะคะ ชม มืดจัดๆเลย โอ้ยังเจออีกเหรอ คิดว่าหนีได้แล้วนะเนี่ยฮะ ตรงไม่มีผ้าตรงไม่มีผ้า ไม่มีอะไรนี่หว่า อุ้ย อุตส่าห์เงียบ นึกว่าไม่มีอะไร ลุงครับ เอ้ย ไอ้วิ่งได้ตอนนี้น่าจะวิ่งได้ โอ้โหชิเป่งก็ต้องเอารองเท้า ต้องโยนตอนประตูเปิดไอ้ต้องนาฬิกาดังแน่เลยอะ ไปดีครับรออะไรอะรออะไรอะ แหม วลุง ลุงอย่าอยู่กับกุ้ง อย่าไปอยู่กับผมเปิดประตู เข้าได้เลยปะ ไปได้แล้วโอเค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  อุ้ยน่ากลัว มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไปดีกว่าครับไม่อยากอยู่นานเลยลุงน่ากลัวจัดๆอ่ะเอาไปไม่ได้ต้องปีนอ่ะ ปีนขึ้นไปได้เหรอเนี่ย เอาปีนได้ครับคน ดูกันดีกว่าข้างบนนั้นมีอะไรครับโอ้มีเปียโน มีเปียโน เราต้องขึ้นไปข้างบนงั้นเหรอ โอเคนี่ขึ้นได้ครับ ขึ้นได้ครับเดี๋ยวโดดเหยียบเปียโนชัวร์ ต้องโดดเหยียบเปียโนแน่เลยจุดเทียนก่อน นะ เราจะกระโดดไปหาเปียโนนะครับ1 2เปียโนมันไกลมากอะไรใช่ปะ มาลองดูกันว่ามันจะไกลขนาดไหนกันเชียว เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดดต่อ โอเค นี่มันห้องสมุดนะฮะ หนังสือตกกันเต็มไปหมด ตกกัน อะไรครับเนี่ย ลุงต้องการอะไรจากผมครับ ตรงนี้ต้องหาอะไรมาเสียบอะ ต้องเดินตามลุงไปแน่เลยครับทุกคน ไม่มันน่ากลัวจังอ่ะไหนบอกว่าเกมไม่น่ากลัวไง ตรงนี้มีหนังสือปีนได้ มีหนังสือแสดงว่าปีนได้ อันนั้นอะไรครับมีเทียนอยู่ข้างบน มีเทียนอยู่ข้างบนด้วยเราต้องขึ้นไปเอาเทียนลงมา เฮ้ย เออ ไปดูน ไอ โอ้ โอ้ มึงเห็นกูได้ยังไงโอ้มีเทียนข้างล่างด้วยอ่ะ ถามจริง เกมที่สร้างมาให้ใครเล่นเนี่ยเทพเจ้าเหรอ กล่องตรงนั้นก็จะหล่นนะฮะถ้าเราทำไม่ดี ลงไปก่อนรอลุงไปก่อนรอลุงไปก่อนรอลุงไปก่อนทางนี้มันจะตกแน่นอนอ่ะ ข้างบนนี้มีเทียนเราจะขึ้นอ้อฝั่งนู้น ใช่ป่ะไม่ใช่ นึกไม่ออกเราจะขึ้นยังไง นี่กล่องดนตรีนี่ กล่องดนตรี บางทีผมอาจจะเงียบนิดนึงนะทุกคนถ้า ขออภัยด้วยผมกำลังกลุ้นอยู่ นะครับโอเคมาถึงนี่แล้วมาถึงนี่แล้ว เราลงไปฝั่งนู้นได้ไหมอ่ะ น่าจะรอดไปได้ตรงนี้มีหนังสือครับ เอ้ยเสียงดัง ตรงนู้นไปได้หรือเปล่าฝั่งนี้รอดไปได้ จะไปยังไงอ่ะ น่าจะไม่ได้แล้วทุกคน น่าจะไปไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับเก็บของไม่ครบเพราะว่าไม่มีของมาโยนแล้วอ่ะไม่มีของมาล่อ มานี่ดีกว่าครับ ดี ของจริงผมเจอแล้วแต่นี่อะไรครับกล่องเพลงเหรอ กล่องเพลง เปิด TV ได้ด้วย <laughs> อะไรอ่ะ ลุง ลุง กดที่เปิด TV และให้ลุงเข้ามาช่วยเปิดประตูให้ เอ้ย รอลุงมาครับ ไม่นานไม่นาน เพลงแม่งอย่างหลอนอะ ไปรออะไรอ่ะ ไปดิรออะไรอ่ะกูจะอ้อมทำไมวะ ไม่น่าอ้อมเลย ไม่น่าอ้อมเลย มันไปได้เลยนี่หว่าเอ้ยกูต้องอ้อมแล้วอ้อมอีก เออได้อยู่เว้ยได้อยู่ได้อยู่ลุงหาหนูไม่เจอเด้หนูโหดมากหนูบอกเลยลุง เออ หมุน หมุน หมุนเปียโน หมุน เออสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว กระโดดเออ รอมันห้อยไปครับโหนไป โอ้ติดเชือก ไม่ได้กินหนูหรอกหนูบอกเลย หนูมากับดวงช่วงนี้หนูโหดมาก อะไรครับเนี่ย มาอีกห้องหนึ่งแล้ว ห้องอย่างเยอะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมหอมันเยอะจังอะ อุ้ย ใครจะรู้ว่ามันโดนแล้วตายวะ ใครจะรู้ว่าโดนตรงนี้แล้วมันตายอ่ะ ถ้ารู้ก็ไม่เดินไปหรอกก็ต้องว่าไอ้น้ำเย็น อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรครับ เหยียบได้หรือเปล่า เหยียบได้ อ้าวต้องเปิดประตูเหรอ โอ้ ทำไมอ่ะ มันเลื่อนไปไม่ได้เหรอ นี่มันรถนี่ มันดึงไปไม่ได้เหรอครับ อ้าวดึงได้นี่หว่า เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นก่อน โอเคเอ้า ขนาดว่าให้กระโดดข้ามไปเฉยกูยังล่วงเลย อะไรของกูเนี่ย เราต้องกระโดดขึ้นไปเพื่อจะไปกระโดดเกาะประตู นี่ไง อดีอดี อดีอะไรครับเนี่ยเจอแต่อะไรไม่รู้วันๆ ทำไมมันดูยากจังอะ ดูเยอะอะดูแบบโอ้โหลึกลับสุดอะเรือลำนี้มันมีอะไรซ่อนงำกันอยู่เหรอครับ ตะเกียง ไม่ได้จุดเทียนไป2อันดิ โอ้เสียใจอะ จุดตะเกียงหน่อยแล้วกันอันนี้อะไรครับเนี่ย ไปไม่ได้ นกก็ไปได้หนูตัวเบลเลอร์อุ้ย <laughs> มึงไม่เอามือเข้าไปสักทีอะ ตกใจหมดเลยก็ว่าอยู่มันมีรูไว้ทำไม ที่แท้ โอ้โห โอ้โห แล้วเมื่อกี้มีข้างเดียว เอ้ย ไอ้หนูบ้าลงไปเลยนะไอ้หนูเวน ไม่ต้องทำเสียง เกือบตาย โอ้โห มึงเกินไปไอ้ลุงมึงเกินไป วิ่ง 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 วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูนเอ้า ไปแล้วผมไปแล้วผมไม่รอแล้วผมไปแล้วผมไม่ลงไม่รอแล้วลุงอ่ะชิดขวาไว้ชิดขวาไว้เต็มตัวสไลด์ชิดขวาเต็มตัวสไลด์สไลด์ไปดิรออะไรอ่ะ ปีนป่ายเป็นเรื่องของผมปีนป่ายเป็นงานถนัดของผมปีนไปไหนอ่ะ เอามาตัดแขนนะลุง จะโดนตัดแขนวะน่ะ เอ้ย เอ้า What the fuck สองตาติด What the fuck ผมต้องทำอะไรเนี่ย ถ่วงเวลาไว้เหรอ แล้วมันกระโดดไม่ได้มันเป็นอะไรนี่เกมเนี่ยไอ้ เอ้ย ผมว่าใช่ว่ะเราต้องไปดึงอะไรตรงกลางกันออก ดึงไม่ได้อ่ะ อะไรวะเนี่ย แค่นี้แหละไอสัตว์อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง โอ้โหไปโง่ตั้งนานไอเวนเอ้ย โอ้ กูไม่ไหวแล้วนะกับมึงเนี่ย ทุกคนครับ ตรงนี้ผมตายมาประมาณ100 รอบได้ ผมกำลัง จะไปต่อแต่ผมหาวิธีไปต่อไม่ได้ นะครับ ดูแค่ว่าอันนี้ต้องดึงออกอันนี้ต้องดึงออกเหลืออีกฝั่งหนึ่งซึ่งผมยังไม่เคยดึงออกได้มันแข็งอะไรขนาดนั้นทุกคนแล้วผมหวังว่ารอบนี้เราอาจจะทำได้นะครับ นี่ไงทำได้แล้วไอ้สัตว์ ทำไมเมื่อกี้กูทำไม่ได้ไอ้เหี้ยไปต่อแขนขาดลุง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 แขนขาดเร็วไปครับรออะไรล่ะรออะไรล่ะหาที่ปิดคลิปก่อนเลยกูไม่ไหว ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเหนื่อยพอตัวเพราะว่าแก้ปริศนาแบบหลายๆอันแล้วมันผมงงนะครับตอนนี้ผมใช้หมองเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าสั้นไปต้องขออภัยด้วยเพราะว่าส่วนมากจะเป็นการตายแล้วผมก็จะตัดออกนะครับส่วนที่ตายบ่อยๆผมก็จะตัดออกให้มันตายน้อยลงนะครับทุกคนจะได้ไม่เบื่อนะครับผมโอเคสำหรับ part 3นี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนสวัสดีครับผมรถแถวนี้มันแรงเว้ยสัตว์